จริงๆนะตอนนั้นน่ะย่าจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าแบบพูดอะไรไปบ้าง She looks like a baby อืมแบบแบบน่ารักมากๆ ถ้าใครเห็นในชีวิตจริงจะต้องแบบ
อันนี้
อยากเอากลับบ้าน
ตรงนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามจ้าจ๋าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ๋อ น่ารักมากเลย น่ารักมากๆค่ะ ก็เอ่อเป็นเซอร์ไพรส์ใช่ค่ะ
เซอร์ไพรส์เราด้วยคือย่าก็ไม่รู้มาก่อนว่าน้องจะมา
อืมไม่มีใครแบบใช่ค่ะ ไม่มีใครรู้ค่ะ ก็ดีใจน้องน่ารักให้ถ่ายรูปด้วยอืม
ช่วงเวลาที่ได้พูดคุยกับน้องสั้นๆพูดว่าไงคะย่า
ไม่บอก อยากแค่บอกว่า like
น้องบอกว่าวันนี้สวยจัง
อ๋อจริงเหรอย่าก็แค่ขอบคุณที่ที่น้องให้ถ่ายรูป แล้วก็บอกว่า like I'm a big fan หน้าเด็กมากเลย like very cute อือหือ
คือเหมือนสามสี่ปีที่แล้วเหมือนน้องเคยบอกว่าแบบดาราไทยที่ชอบคือพี่ย่าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเหมือนคนก็บอกว่าเอ้ยได้มาเจอกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเป็นไง
อืม ฉันก็ดีใจมากเลย ขิงใหญ่เลย
ใหญ่เลยทุกคนอะไรนะอะไรนะทุกคน
<laughs> ทุกคนอย่า
เจอเจอน้องแล้วอะไร
ใช่ น่ารักมาก
ตอนที่น้องชมว่าวันนี้สวยจังเป็นไง
เราก็รีบขอบคุณชี <laughs> จริงๆนะตอนนั้นน่ะย่าจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าแบบพูดอะไรไปบ้างแล้วตอนที่เดินออกมาแบบคิดในใจว่า what did I say what did I say อย่ามัวแต่ตื่นเต้นนะคะคนมันเยอะด้วยอือหือ
ความรู้สึกแรกเป็นไงบ้างหน้าเล็กแบบความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
She looks like a baby อืมแบบแบบน่ารักมากๆ ถ้าใครเห็นในชีวิตจริงจะต้องแบบ
อันนี้เป็นครั้งแรก
อยากเอากลับบ้าน
เป็นครั้งแรกที่เจอเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะอือหือ
แต่เขาบอกว่าลิซ่ากับญาญ่ามีความคล้ายกันในหลายๆอย่าง
อือหือขอบคุณค่ะ
รู้สึกไหมว่าแบบเออเรามีความ
yeah
อืม
<coughs>
รู้สึกไหมว่าเออเราก็มีอะไรคล้ายกับน้องบ้าง
ไม่รู้ว่าแต่มีคนบอกว่าไฝคล้ายกัน
เออใช่ไฟเสน่ห์ไฟมหาเสน่ห์เขาบอกไฟมหาราณี
อืม เมื่อก่อนอายมากเลยนะมันอยู่กลาง
แต่ตอนนี้
แต่ว่าตอนนี้ไม่อายแล้ว
ภูมิใจ
yeah <laughs> มันคือรูหายใจของย่านะ ใครอยากจะมาปิดก็จะแบบ please don't
หายใจทางไฟอะลูกเออแล้วหลังจากนั้นได้เจอกันไหมคะตอนที่น้องถามว่าเออไป
ไม่ได้เจอค่ะ
after party ไหม
ไม่ได้เจอค่ะ ไม่ได้เจอค่ะ คนมันเยอะมาก คนเยอะมากอือหือ
ก็เรียกว่าเป็นทริปที่ประทับใจ
ใช่ อิจฉาละสิ
คิดว่าในอนาคตจะได้เจอกันอีกไหมคะเพราะเหมือน
<laughs> หวังว่าค่ะ หวังว่าค่ะอืม
เออ
อยากอยากทำแฟนมีตแล้วก็อยากแบบคืนอะไรให้กับแฟนๆค่ะ ก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะมีความสุขอือหือ
จริงๆที่ผ่านมาแฟนๆเรียกร้องไหมคะว่าเออจ อยากจัดแฟนมีตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆอ่ะย่าบอกทุกปี เดี๋ยวจะจัดนะ เดี๋ยวจะจัดนะ แต่ว่าก็
ไม่ได้
<laughs> ไม่ ก็เลยเหมือนครั้งนี้แบบย่าแทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรมากค่ะ เพราะว่าทางช่องช่วย ซึ่งถ้าไม่มีทางช่องช่วย เราอาจจะแบบไม่สามารถแบบรวบรวมเวลามานั่งตึ๊ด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 อะไรอย่างงี้
ตั้งใจยังไงบ้างจะมอบความสนุกความสุขให้กับแฟนๆยังไงบ้างคะ energy ดีๆให้กับแฟน
จะทำให้เต็มที่ค่ะ ใช่ ไหนๆทุกคนแต่งตัวกันมาเต็มมากแล้ว สถานที่ก็สวย you know it's like แบบ full package แล้ว เหลือแค่ย่าขึ้นไป perform ให้อีกนิดนึงอือฮึ
อยากบอกอะไรแฟนๆไหมคะ
ก็ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ โอ้โห มันแบบหนึ่งทศวรรษแล้วที่เราได้อยู่ด้วยกัน จริงๆ <laughs> It's been a long time ก็แบบแบบไม่ต้องพูดไม่ไม่ต้องมากเอาเอาหนึ่งทศวรรษก่อน <laughs> ก็แบบมันเป็นมันเป็นช่วงเวลาที่ดีมาก ๆ แล้วก็รู้สึกแบบ grateful สุดๆสุดๆที่ที่ทุกคนสนับสนุนมันยาวนานมาก ๆ จริง ๆ แล้วทุกคนก็ยังเป็นแบบแบบกำลังใจที่ดีที่สุดในการทำงานก็ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ